Dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ. Seyyathīdaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi.
วันที่ 8 หลังปรินิพพาน ทั่วโลกกล่าวขาน ต่างพากันร้องไห้ แสนสุดโศกาอาลัย พระผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อโดนไฟแผดผลาญ พระองค์เข้าสู่นิพพาน เรื่องนี้มีมาช้านาน ชาวพุทธสุดทรมาน แสนเศร้าใจหาย ชาวรัตนบุรีนั้นมีศรัทธา วันอัฏฐมีบูชา จัดงานยิ่งใหญ่ ตั้งจิตสำรวมกายใจ ทั้งหญิงและชาย น้อมถวายบูชา สานต่ออัฐมีเรื่อยมาตอบแทนพระคุณพุทธา ช่วยกันนุน บูชาส่งเสริมเอาไว้
คืนนี้ตอนยามสาม ท่านจะนิพพานงั้นเหรอ
ใช่แล้วอานนท์ ดังนั้น จงรีบไปแจ้ง กับเจ้าเมืองมัลละให้รู้ด้วย
แต่ถ้าข้าไปแล้ว
ไม่หรอกอานนท์ต้องรอถึงคืนนี้ยามสามก่อน เรามองเห็นอนาคต หลังจากเรานิพพานไปแล้วนั้น เจ้าเมืองมัลละ อาจบอกว่า เราเข้าถึงการหลุดพ้นในป่าของเขา แต่ว่าเขากลับไม่รู้เรื่อง
ตราบใดที่อานนท์ยังอยู่ประสงค์ของท่านจะเป็นจริง ข้าจะไปแจ้งเจ้าเมืองมัลละให้ทราบเดี๋ยวนี้
วันที่8หลังปรินิพพาน ทั่วโลกกล่าวขานต่างพากันร้องไห้ แสนสุดโศกา ลัยพระผู้ยิ่งใหญ่ เมื่อโดนไฟ แผ่ผาน พระองค์เข้าสู่นิพพาน เรื่องนี้มีมาช้านาน ชาวพุทธสุดทรมาน แสนเศร้าใจหาย ชาวรัตนบุรีนั้นมีศรัทธา วันอัฏฐมีบูชา จัดงานยิ่งใหญ่ ตั้งจิตสำรวมกายใจ ทั้งหญิง และชายน้อมถวาย บูชา สานต่ออัฏฐมีเรื่อยมาตอบแทนพระคุณพุทธา ช่วยกันหนุน บูชาส่งเสริมเอาไว้ อัฏฐมีบูชากิจกรรมงดงาม คำหนึ่งถึงธรรม ไตรลักษณ์ซึ้งใจถึงผ่านเวลา นาน ไกล คำสอนใดๆไม่มีใคร จะเหมือน ปัจฉิมโอวาทย้ำเตือนอย่าประมาทแช่เชือน ให้ดังเหมือน คำเตือนจะไม่ร้องไห้ กำสวน
Buddhaṃ saraṇaṃ ගච්ඡාමි. ධම්මං සරණං ගච්ඡාමි. සංඝං සරණං ගච්ඡාමි.
ขอเชิญร่วมงานน้อมรำลึกเนื่องในวันอัฏฐมีบูชา ของคณะสงฆ์อำเภอรัตนบุรี ประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ วัดดอกจานรัตนาราม ตำบลทับใหญ่ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ระหว่างวันที่ 11 ถึง 12 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2566 วัตถุประสงค์การจัดงาน 1. เพื่อน้อมรำลึกถึงวันอัฏฐมีบูชา ที่เป็นวันถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้า 2. เพื่อจัดหาทุนพัฒนากิจการ งานคณะสงฆ์อำเภอรัตนบุรีทั้ง 6 ด้าน 3. เพื่อเผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า 4. เพื่อเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชน ได้บำเพ็ญบุญในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ในงานมีกิจกรรมสอยดาวการกุศล มีรางวัลมากกว่า 5,000 รางวัล จับสลากตลอดทั้งคืน วันอาทิตย์ที่ 11 มิถุนายนนี้ ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป ขอเชิญฟังพระธรรมเทศนา จากพระนักเทศน์ชื่อดังโต้รุ่ง อาทิ พระอาจารย์สมิงสิริมังคโล พระครูธรรมธรประเสริฐ เศรษฐปุตโต พระครูวาปีธรรมมงคล พระครูประพัฒน์สมาธิคุณ พระครูไพศาลศาสนธรรม และฟังสนทนาธรรมเรื่อง วันอัฐมีบูชากับงานคณะสงฆ์โดยคณะสงฆ์ผู้ทรงคุณวุฒิ เวลา 21 นาฬิกา ประกอบพิธีเวียนเทียน เนื่องในวันอัฐมีบูชา รอบพระพุทธรูปปางปรินิพพาน ความยาว 19 เมตร วันจันทร์ที่ 12 มิถุนายน เวลา 4 นาฬิกา ทำวัดเช้า เจริญสมาธิภาวนา เวลา 5 นาฬิกา พิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบกองทุนพัฒนาคณะสงฆ์อำเภอรัตนบุรี พระครูรัตนธรรมานุรักษ์ เจ้าคณะอำเภอรัตนบุรี อนุโมทนาขอบคุณ และกล่าวปิดงาน คณะสงฆ์อนุโมทนาให้พรเป็นเสร็จพิธี เวลา 6 นาฬิกาเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ
ප්‍රේමජලේ පරසටනින් අපරාජිත වූ සුර නර පුද ලබ පූජිත ලෝක දිවංකර මාහිමිගේ ධර්මය දස දෙස පැතිරේවා. හැමතැන තුඩ තුඩ රැව්දේවා. බුද්ධ සරණං ගච්ඡාමි. හැමතැන තුඩ තුඩ රැව්දේවා.